สวัสดีค่ะ คุณพ่อสุนทร
คร
สัวัสดีค่ะ
บสวัสดีครับ
มาตามแนวทางกับพ่อสุนทรอีกคือเก่าเนาะถึงตัวเลขสิหลุดเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ
ค่ะก็มาตามความฝันคือเก่าค่ะท่านผู้ชมมีหลุดมีเข้าเป็นธรรมดาเนาะคุณพ่อเนาะค่ะรอบนี้ก็ได้ยินว่าคุณพ่อเพิ่นฝันอีกคือเก่าล่ะค่ะท่านผู้ชม
ครับ ฝันอีกแล้ว <chuckles>
ค่ะ ในเมื่อฝันก็ต้องมาอีกคือเก่าเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ
ค่ะฝันว่าจั่งใดเว้าให้ FC เราฟังแหน่คุณพ่อ
ฝันว่าจั่งซี้ ฝันว่าย่างออกไปนาไปพ้อสา สาคือสร้างล่ะ
ค่ะ
เออบัดมีแต่ปลาอันนั้นบาดมีแต่ปลานิล
ค่ะ
ปลานิลกับปลาขาว7โต ปลาน่ะจับเอา7โต
ค่ะ
ปลาขาวปลาอีไทยนั่นล่ะ
จับปลาขาวปลาอีไทยบ้านเฮานี่ล่ะ
เออปลาบ้านเรา
โอ้ค่ะ
7โต
จั่งใดอีกคุณพ่อ
บาดนี้ก็ได้ปลาแล้วก็มาเรือนแหล้ว มาเรือนบัดลงไปบัดไปพ้อผู้ร้ายบาดนี้
ค่ะ
ไปพ้อผู้ร้ายชักปืนลูกซองมาปืนยาวลูกซองยาว
ค่ะ
ยิง7นัด
ยิงใส่ไผคุณพ่อ
เออยิงขึ้นฟ้ายิงใส่ยิงขึ้นฟ้านี่ล่ะปรากฏว่า
โอ้ค่ะ
ยิง7นัดโอ้ยว่ามันยิงปืนจั่งใดน้อ ปืนลูกซองยาว
ค่ะ
สิแปลว่าจั่งใดน้อบัดนี้น้อ
แต่ว่าบ่ได้ยิงใส่ไผแม่นบ่
บ่ได้ยิงใส่ไผ
ยิงขึ้นฟ้าพู้น
ยิงขึ้นฟ้ามัน7
จักเพิ่นบ่ผู้เพิ่นยิง
บ่ฮู้
อืม
7นัด
โอ้7นัด
เออบ่ฮู้คนเดะเป็นคนไส
จักคนมาแต่ไส
จักคนมาแต่ไส
จับปลานี่ก็ได้7 ตัว
เออ เออจับปลาก็ได้7โต
พัดได้ยินเสียงเขายิงปืนขึ้นเทิงฟ้าอีก 7นัด
เออ เออ ไปผู้เดียวเดะไปผู้บ่ได้ไปหลายคนเดะ
ค่ะ
ไปผู้เดียว ไปพ้อเพิ่นแล้วก็
แต่ว่าในความฝันนั่นเห็นปืนเลยแม่นบ่
พ้อ เออปืนยาวเห็นอยู่
โอ
ลูกซ้องยาว
ค่ะปืนนี่แต่เก่าก็เป็น 8เดะเนาะคุณพ่อเนาะ
เออ นั่นล่ะจั่งว่าอยู่
ค่ะ
เดี๋ยวมันสิแม่นบ่ <chuckles>
อื มค่ะบัดนี้คันฝันแนวนี้นี่คุณพ่อสิตีตัวเลขเป็นตัวใด
ฮ้วย ปลานี่พ่อนี่สิตีเป็น7ไปแล้ว
ปลานี่7เพราะว่าจับได้7โตวจั่งซี้บ่
เออ จับได้ 7โต 76คือ72คือ71บ่ไปผู้เดียวนะ
เอา7ใดคุณพ่อ
หือ
แต่ว่าในความฝันนั่นได้ยินเสียงปืนนำเดะ
เออ ได้ยินเสียงปืนนำ7นัด
ฝันในคืนเดียวเลยแม่นบ่
คือสิ บ่คืนต่อเมื่อคืนนี่
คนละคืนแม่นบ่
เออคนละคืนตัวป้านั่น
คือเว้าง่ายๆคือคุณพ่อฝันว่าจับปลานี่ก็อีกคืนหนึ่ง
เอออีกคืนหนึ่งคืนแรก
ค่ะ
คืนแรกออกแล้ว
บัดนี้ฝันว่าเขามายิงปืนนี่ก็อีกคืนหนึ่ง
เอออีกคืนหนึ่ง
ฝันว่าจับปลาก่อนหรือฝันว่ายิงปืนก่อนคุณพ่อ
จับป้าก่อน
จับปลาก่อนบัดนี้ก็จั่งค่อยมายิงปืน
มึงไปลักป้าเขาบ่นะ <laughs> ว่าบ่ได้ลักป้าไว้เนาะว่า
อื มค่ะ
คนมาจากไหนเนาะมันยิงปืนใส่นี่ว่ายิงขึ้นฟ้า
ค่ะ แต่ว่าตัวล่าสุดนี่คือยิงปืน
ยิงปืน
อืมค่ะ
ยิงปืน บาดนี้จะเป็นตีเป็นเลขก็เดี๋ยวตัวป้านี่แหล้วปืนนี่สิบ่ปานใด
โอ้มักความฝันตัวได้จับปลานี่ล่ะ
เออ
ได้มาฮอดเรือนฮอดชานบ่ปลา
ฮอดเรือนฮอดซานบ้านเลขที่ก็
โอ้
อัน27
บ้านเลขที่27 เนาะแต่ว่าได้จับปลา7โตว
เออ 272บ้านเลขที่
บ้านเลขที่272เอาให้คุณพ่อตีความฝันให้แหน่ตีตัวเลขจากความฝันแหน่สิเอาเป็นตัวใดคันเลขเจ้าของมัก
คือเป็น เอา อันนั้นแล้ว72กับ76นี่ล่ะ
72 76
เออ 72 76นี่
ปลาที่จับนั่นเป็นปลาหยังคุณพ่อ
ปลาตะเพียนปลานี่ปลาเออ
ปลาตะเพียน แต่ว่าตี
มันมีตัวน้อยตัวใหญ่นะปลาน่ะ
ตัวเลขให้ FC ทางบ้านนี่7276
เออ
3โตวแน่พอตัวใด3โตว
ปลาตัวไหนน้อเนาะ
7276 872 จั่งซี้ได้บ่
เอาเออเอาแปดใส่เนาะ
ปลาเป็น8เนาะคุณพ่อเนาะ
เออปลาแปด
872 876นี่ล่ะเนาะพ่อ
เออ
ค่ะหมุนเอาตัดเอาในนี่ล่ะแต่ว่าความฝันที่ว่า
เออหมุนเอาตัดเอา
ฝันว่า เห็นเขายิงปืนขึ้นฟ้านี่บ่มักแม่นบ่
บ่มัก มักแต่ปลานี่ล่ะ
มักแต่ตัวปลานี่ล่ะโอ้
มักแต่ตัวปลา
ค่ะหรือว่า FC ทางบ้านมักก็ให้แปลเอาตีเอาเนาะเพราะว่า
เออให้เพิ่นตีเอาเฮ็ดเอา
เพิ่นฝันว่า มีผู้ชายยิงปืนขึ้นฟ้า
เออ
80 70จั่งซี้ก็ได้เนาะคุณพ่อเนาะค่ะ
ได้แล้วแต่ที่สิคิดเออ
แล้วแต่สิมัก
เออแล้วแต่สิมัก
แต่ว่าส่วนตัวของพ่อสุนทรนี่มักเลข72
เออ
76
เออ72 76
872 876เนาะคุณพ่อเนาะ
เออ
ตอนนี้พ่ออายุเท่าใดคุณพ่อ
ข้อย62
62 ปีเนาะเผื่อ FC เพิ่นถามเนาะบ้านเลขที่272เนาะคุณพ่อเนาะค่ะ
เออ 272
ก็ขอบคุณสำหรับตัวเลขและก็แนวทางความฝันของคุณพ่อสุนทรเนาะคุณพ่อเนาะขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของพ่อสุนทรเนาะค่ะเนาะ7276ค่ะ3ตัวกับ872 876เนาะบ้านเลขที่ของคุณพ่อสุนทร272ค่ะประจำงวดวันที่2มกราคมพศ 2568 ค่ะ ให้โชคให้หมานกับตัวเลขของคุณพ่อสุนทรเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากช่องเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจ่าป้อค่ะ ถ้ามีตัวเลขเรื่องราวความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝาก FC ทางบ้านคือเก่าค่ะ แต่อย่าฟ้าวไปไสเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะมื้อนี้จ่าป้อมีของดีมาฝากค่ะ เป็นหนวดสีเผิ้งน้องช้างค่ะ ไปเบิ่งนำกันค่ะท่านผู้ชมไปค่ะ
นมัสการค่ะหลวงปู่
เจริญเจริญพร
ค่ะ อันเว้าเรื่องคุณของสีเผิ้งน้องช้างแล้วก็เส้นผมแม่ธรณีให้ฟังแหน่ค่ะหลวงปู่
ก็เป็นมาคือการ ปลุกเสกออกมานี่สำหรับน้องช้างหนวดช้างหรือเกี่ยวกับช้างนี่คือจะเน้นไปทางการค้าขายในธุรกิจ เป็นเมตตามหานิยม ไปไสมาไสกษัตริย์มาวิธีไปบูชเทวดาคนรักสมรักษาคนให้เกียรติช้าง แต่ว่าผู้ใดนำไปบูชาพวกค้าขายหรืออยู่ในใส่ส่วนตัวในวิธีว่าในของบริบาลในเฮือนถือเป็นสิ่งมงคลอันสูงสุดคือน้ำช้าง ส่วนเส้นผมแม่ธรณีบางของถิ่นก็เอิ้นแม่เส้นผมแม่ธรณีบางคนมันก็เอิ้นไปเป็นเครือเขาหลง มันจะมีตัวผู้กับตัวแม่ อยู่ใน ตัวนี้ที่เฮ็ดไม่นี่มันครบสูตร อันนี้ไปไสมาไสก็แนะนำว่าหลงแล้ว หลงก็ไม่หลงในทิศทาง หลงในสรรพคุณคือว่าเฮานำไปแล้วเกิดประโยชน์มีโชคมีลาภมันค้ำสู้มันเป็นประเด็นหนึ่งที่ซอยญาติโยมเขาบูชาไปแล้วรู้สึกว่าผู้ใดมากว่าดีขึ้นบ่ทุกอย่างค้าขายบ่ดีก็ดี ไปทำเฮ็ดหยังบ่เคยซื้อเลขซื้อเบอร์ก็ถูกเขาก็เงิดอยู่ว่ามันเป็นอำนาจมาได้แบบใดเนี่ยส่วนมากหลวงปู่หรืออาตมานี่ จะเน้นไปทางโชคลาภค้าขายให้เขาเจริญอยู่ดีมีสุขรุ่งเรือง ประกอบสิ่งใดคือต้องรุ่งเรืองอยู่ทุกสิ่งอย่าง คือสร้างเป็นสีสัตว์สีมีชีวิตคนกูป่ากูเมืองเมืองพระมหากษัตริย์ใดก็ใส่ช้างต้องใส่ช้างในการออกรบออกศึก ส่วนมากเขาเลยถือตำนำหน้ามานับได้ขี่มันเขาบ่เอานอกหันดีเบิด ว่าจะขนช้างหนังช้างประกับช้าง อันนี้ที่รามาเยียนี่เฮ็ดเป็นสีผึ่งผึ่งตัวนี้คือน้ำมันช้างตกมัน ได้มาจากลูกลูกมันเลี้ยงช้างอยู่สีอยู่จังหวัดสุรินทร์ กับอันนี้ เป็นนวด ผสมเสร็จของงาช้าง แล้วก็พวกหนังช้างน่องช้างร่วมกัน คือปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว จึงได้นำให้ญาติโยมเพิ่นมาทำบุญสร้างสลอกศาลาสร้างเมรุหยังก็เพิ่นมาบูชาไปก็รู้สึกว่าเสาคุณก็เป็นเอกอยู่ในด้านของช้าง คือพลังช้างทุกอย่างมันช้างมันเป็นสัตว์ใหญ่
ค่ะ
สัตว์คุณทั่วประเทศต้องใส่ช้างพระเจ้าอิบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์มันก็ใส่ช้าง ก็เลยเอาตัวนี้มาเป็นเครื่องรางถือว่าเป็นเครื่องรางของขลังให้ญาติโยมไป สา
สาธุสาธุค่ะ
ธุ
ค่ะท่านผู้ชม จ่าป้อก็ได้มีโอกาสเดินทางไปทำบุญอยู่จังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะเนาะ ก็ได้ของดีติดไม้ติดมือมาฝาก FC ทางบ้านค่ะ เป็นนวดสีเผิ้งน้องช้างค่ะ จากจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านผู้ชม นวดเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยมค่ะ เดี๋ยวจ่าป้อจะเปิดข้างในให้เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เป็นนวดเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะ ใช้ในการเจรจาค้าขายค่ะท่านผู้ชม ดีคักค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างในนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ว่ามีมวลสารอิหยังประกอบอยู่ในนั้นแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ทางด้านในนี่ของนวดนี่จะมีเส้นผมแม่ธรณีค่ะท่านผู้ชม ที่เห็นเป็นเส้นๆ อยู่นี่เนาะค่ะเนาะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเครือเขาหลงค่ะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีน้ำมันช้างตกมันเนาะค่ะเนาะ น่องช้างค่ะ หนังช้างค่ะท่านผู้ชม ใช้ปลุกเสก ใช้มวลสารทั้งสามอย่างสี่อย่างนี่ปลุกเสกรวมกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ได้ออกมาเป็นนวดสีเผิ้งน้องช้างค่ะ ใช้ในด้านเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยมค่ะ ใช้ในเรื่องหนุนดวงรับทรัพย์ค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดดวงตก ดวงกำลังตกๆ เฮ็ดอิหยังกะบ่พอสิได้ บ่พอสิดี ก็สามารถเอาตัวนี้ไปซ่อยได้ค่ะท่านผู้ชม ในการเปิดดวงรับทรัพย์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เอานวดสีเผิ้งน้องช้างนี่ไปใช้ค่ะ ในการเจรจา ในเรื่องหนุนดวงค่ะ ผู้ใดค้าขายบ่ดี ลูกค้าบ่ค่อยเข้าฮ้าน ก็สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าเป็นนวดเมตตามหาเสน่ห์ เว้ากับไผกับผู้นั้นฮัก ผู้นั้นเมตตาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เจรจากับผู้ใดกะ เพิ่นได้ยินเสียงเฮาเว้านี่ เพิ่นกะเกิดความเมตตา สงสาร เมตตา ฮักค่ะ นิยมชมชอบเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะ ในเรื่องหนุนดวง เปิดดวงค่ะท่านผู้ชม ตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชม ซ่อยเปิดดวงหนุนดวงเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะ โทรมาเลยค่ะท่านผู้ชม เบอร์โทรด้านล่างเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ